สวัสดีครับวันนี้พบกับผมSarA9อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Aurora นะครับผมในตำแหน่งของเลนกลางนั่นเองนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Aurora ได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Aurora นะแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Aurora ได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครที่สามารถแก้ทาง Aurora ได้นะครับผมตัวละครตัวแรกนะครับนั่นคืออวีจงนะก็ตอนที่อวีจงกด ultimate แปลงร่างเป็นมังกรอยู่นะครับ Aurora ไม่สามารถที่จะ CC ใส่อวีจงได้นะก็พี่แกกำลังบินอยู่นะแล้วก็บินทีเนี่ยก็ทำ damage ใส่เราได้ด้วยนะชนไปชนมาอย่างเงี้ยการที่ Aurora จะหนีก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับเพราะว่าพี่แกเนี่ยไม่มี skill หนีนะนอกจากจะจ่าย flick หนีนะครับถึงพี่แกจะมี skill passive นะครับในการเอาตัวรอดก็จริงนะแต่มันก็เหมือนยื้อชีวิตนะเพราะว่าอวีจงเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างถึกนะครับแล้วก็มี damage ด้วยนะก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะที่ถ้าเข้าถึงตัวเราแล้วเนี่ยหนีค่อนข้างยากนะครับสำหรับอวีจงนะตัวละครต่อมานะครับนั่นก็คือหลิงนะเพราะว่าหลิงเนี่ย movement ไวอยู่แล้วนะครับเรารู้กันอยู่แล้วนะเพราะว่าพี่แกเนี่ยปีนกำแพงมาล้วงเราถึงที่ได้เลยนะแต่อาจจะไม่ได้ปิดเราจบนะครับเนื่องจากหลิงเนี่ยไม่ได้ถึกอาจจะอยู่รอเราจนถึง passive เสร็จเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยอาจจะมาช่วยทันอย่างเงี้ยหลิงก็อาจจะต้องหนีไปก่อนนะแต่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถล้วงหลังได้แบบชิวๆนะเพราะว่าตัว Aurora เนี่ยไม่มี skill หนีนะครับการที่จะ CC หลิงโดนก็เป็นเรื่องที่ลำบากเหมือนกันนะเพราะว่าหลิงเนี่ยเป็นตัวละครที่ไวนะครับแถมมี ultimate ในการเอาตัวรอดได้อีกนะครับสำหรับหลิงก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Aurora ได้นะครับและต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่ไว้ป้องกัน Aurora นะครับผมไอเทมชิ้นแรกนะครับโล่แห่งอาเทนาเกราะโชติช่วงสะเก็ดดาวมฤตยูก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Aurora ได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Aurora นะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆ เติมปุ๊บเข้าปั๊บ เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไว ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม ก็ต้องบอกว่าตัวละคร Aurora เนี่ย ก็มี skill ในการเอาตัวรอดที่ค่อนข้างดีนะ ก็จะคล้ายๆกับนาน่านะครับ ตอนที่เราใกล้ตายก็ passive จะเด้งนะ แต่ถามว่ามันเหมือนนาน่ามากไหมก็ไม่เหมือนครับ นาน่ายังเดินได้นะ แต่ Aurora นี่คืออยู่กับที่นะ
雪の降る音が聞こえますか？
ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนล็อกต่อสูงมากนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างครบเครื่องครับในเรื่องด้าน CC นะ แล้วก็ damage ถามว่าแรงมากไหมก็อาจจะไม่ได้แรงเวอร์มากนะครับ แต่ก็มี damage นะ ไม่ใช่ว่ามันจะเบาไปเลยนะครับ Aurora นะ
氷の美しさは永遠。
แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้ Aurora เนี่ยมีบทบาทในการแข่งขันเนี่ยมากขึ้นนะครับ แต่ในช่วงแรกๆนี่อาจจะไม่ค่อยเห็นคนหยิบไปนะ ตอนที่เขาเพิ่งปรับมานะครับ แต่ตอนนี้ก็มีให้เห็นเยอะขึ้นนะ
すべてへの恵み。
รอดไหมนั่นอ่ะไม่น่ารอดไปเนี่ยดีนะเป็นอาไค
遠い日の記憶は
นี่ถ้าเป็นป่าตัวอื่นนี่มีสิทธิ์ตุยไปแล้วนะครับ
今でも氷の中で暖かく輝いています。
แล้วอาไคเอาต่อ เอาสุดฮะอาไค skin สวยซะด้วย เอาตายนะอาไค ถ้าไม่ติดแว็กนะน่าจะได้นะครับ
氷と雪に覆われよ。
แล้วแว็กเอาสุด เดี๋ยวฟิกแล้วด้วยครับ เฮ้ย เพื่อเราปิดได้นะ
氷の力よ。
โอ้แต่ถ้าสองคนไม่ไหวครับ ป่าต้องมาด้วยนะ เพราะว่าเอเตสกับออร่านะครับสองคนนะ
氷雪の裁き。
damage ไม่น่าปิดพอครับอย่างมากก็เกือบตายนะ ไลลาโลครับเนี่ยจริงๆคือ MM เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ตีป้อมอย่างนี้เลยนะถ้าไม่มี sup หรือว่าไม่มีโรมมิ่งเนี่ยคอยอยู่ด้วยนะครับ
いてつけ。
โอ้โหจู่โจมเดี๋ยวไลลาเขาใช้จู่โจมเรียบร้อยนะ อีกนิดเดียวครับเกือบตายครับแต่เราเสีย flick นะนี่คือค่อนข้างเสียเปรียบครับ ถ้ามากับทีมเนี่ยคือเขา call เลยนะว่าออร่าไม่มี flick แล้วนะครับเรียบร้อยเละฮะ
人々を頼れない
มีสิทธิ์ที่เขาจะเดินโถมเข้ามาเลยนะแบบไม่กลัวเรานะครับ
私にとっては加護。この孤独に救いを。
อาคายเขาเปิดเต่าแล้วนะ
凍てついた大地に身を捧げよ。
อาคายเขารีบเปิดอยู่แล้วนะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างถึกนะ ก็ที่เหลือว่าจะลาได้หรือเปล่า อาคายได้ไปครับ
氷の花よ、咲け。
สวยครับเมื่อกี้เรา skill 2ไม่โดนเบนด้วยนะ
や
และ ulti เรามีแล้วไง
冬の前にひざまず
และ ulti ไม่โดนอีกเรียบร้อยครับ
どきなさい。
เรียบร้อยครับเดินมาเช็คอย่างนี้เบน
そびえるクイーンズピークを見ると母のことを思い出す。
อาใครจ่ายอันติ
待て、
สวยครับ
ありがとう。光ったものの運命。
เราบอกอย่างนี้ไม่คุ้มเลยนะ เบนได้ป่ะเพื่อน
寒波が押し寄せる。
เราบอกว่าบวกอย่างนี้คือศัตรูคือไม่คุ้มนะ มาปุ๊บแล้วตายรัวๆนะครับ แต่เลนล่างเราก็โดนกดไปนะ โอ้โหแล้วมาต่อครับ
これはあなたが招いた。
ติวาน่านะโอ้โหแล้วเต้จ่ายตีให้เราเลยนะครับ
寒波が押し寄せる。
เอาแล้วเจ็บต่ออาใครคนนี้คือเล่นสุดมากนะ สุดแบบสุดจริงครับ
あなたはもう次の春を迎えられない。
นะครับเดี๋ยวเราไปการเลนบนนะ
私の氷はどんな試練にも耐えてみせる。
อากาศต่อได้ครับ แล้วจับล็อกมาสวยๆไม่รอด เราไล่ลึกเลยนะครับเพราะว่าเรายังมี passive อยู่นะ
純
ไปครับกลางตีไปเลยนะโดน2สวยครับได้ไลลา
永遠の冬
ซิวน่าล่างนะ
寒かったものの分
ดันยาวครับซิวน่า แล้วก็ตีกลางเลยครับเขาตาย3งี้ซิวน่าแล้วก็เบนกันตัวเดียวนะ
や
ตอนนี้ศัตรูเขาหายหมดนะครับมีแค่แว็กนะที่โผล่เลนกลาง มีไลลาครับล่างโอเคนะ แล้วมาเอาเบนไงปิดเบนเลยนะครับ
人々が耐えられない寒さは私にとっては
เราจ่าย ulti นะครับเราเอาชัวร์นะเผื่อแบบเขาอาจจะแบบรอด damage ไปได้นะ แว็กตีกลางครับ ซิวาน่าไม่ดักนะครับอยู่ล่าง
永遠の氷のこの感触。
เราก็เดินชิวเลยนะ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าจริงๆแล้วไอ้ตรงใกล้ๆแม่น้ำเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้เดินตัดเลยนะครับมีสิทธิ์ที่ศัตรูเขาจะอยู่ตรงนั้นและดักตรงนั้นเยอะมากนะ แต่ก็ต้องอ่าน map นิดนึงครับถ้าศัตรูเขาโผล่ map แล้วเราก็สบายใจไงมันก็เดินง่ายนะครับ แต่ถ้าศัตรูที่เขาดักโหดๆแบบดักแบบดักจริงๆอ่ะก็ลำบากนิดนึงครับ อาจจะต้องเสีย passive เล่นนะโอ้โหแล้ว warp ด้วยไงหาใคร ที่แกแบบ warp ใส่เลยนะครับ เลนบน2ครับ เอาอาใครเจ็บฟรีนะเข้ามา เรียบร้อยครับไม่รอดแน่นอนครับตรงนี้ รอเพื่อนมาเติมนะ แว็กอยู่นี่ครับ เดี๋ยวเราได้ตัดเลือดแล้วนะ ไลลาเกือบตายครับ ศัตรู buff เกิดนะครับแล้วก็จริงๆถ้าลาสลอดอยู่นี่น่าจะเต่าฟรีนะ ไม่ก็กินก็ตีได้เลยนะจริงๆ
そびえるクイーンズピークを見ると、母のことを思い出す。
ใครน่าจะมาเต่าครับ ไปครับแล้วก็
冬の前に
ซีซีไปก่อนขัดจังหวะไปครับ ซีเวน่ามาด้วยนะ ต้องบอกว่าที่เรากล้าเดินลึกเนี่ยก็เพราะว่าเรามี passive ด้วยนะก็เลยแบบห้าวนิดนึงครับ แข็ง2ครับหลัง เมื่อกี้แข็ง damage ไป2ตัวนะ ซีเวน่าอยู่กับเราครับ ต้องบอกว่าแรงครับ Aurora ไม่ใช่ว่าเบาๆนะ skill 1พี่แกครับ เจ็บนะ เอเตทิวให้อีกครับ
氷の花よ。
ตอนแรกนึกว่าจะเสีย passive ไปนะ เพราะว่าเราเล่นค่อนข้างสุดนะครับ
あなたはもう
เดินห้าวจัดบอกเลยฮะ
次の春を迎えられない。
คือด้วยความที่เป็น Aurora ไงแล้ว passive ยังไม่เสียด้วยไง
これはあなたが招いた。
แต่ถ้าเจอตัวล้วงหนักๆเนี้ยเราก็ต้องยืนให้ safe กว่านี้นะ แต่ด้วยความที่ศัตรูเขาเป็นอาไคด้วยนะครับแถม EXP เขาก็เป็นเบนนะมันก็เลยค่อนข้างที่จะไม่น่ากลัวมากนะครับ
この孤独が全て。
ถ้าเป็นตัวอย่างปากิโตเงี้ยหรือว่าวีจงนะที่เข้าถึงตัวเราง่ายๆนะครับก็ลำบากนะ
ノスガルの息吹は遠い過去のささやき。
หลบสวยครับลาเซลอต ตอนนี้เหมือนแบบกะมาหลบอยู่แล้วนะเมื่อกี้
氷の美しさは永遠。
อันนี้เช็คเผื่อเบนอยู่นะ ถ้าเบนอยู่เนี้ยก็เสร็จเราเลยนะครับ
氷よ。遠い日の記憶は今でも氷の中で暖かく輝いています。
หลอด25วิครับ ล่าง3ตัวนะ เพื่อเราอยู่บนกันหมดนะครับเราก็ค่อยๆเล่นนะ
私の氷は
โอเคครับเจอเบนแล้วนะศาสตร์เช็คดู
どんな試練にも耐えてみせます。
ถอยมาเลยเพื่อน เดี๋ยวรอเพื่อนเรามาเติมก่อนแล้วค่อยเล่นต่อนะครับ
や
จังหวะไหนที่เล่นได้เราก็สุดนะเต็มที่นะครับแต่จังหวะไหนที่แบบว่า ไม่คุ้มเสี่ยงเราก็รอเพื่อนก่อนนะไม่ต้องรีบ อาไคโลครับ เบนก็โล
どきなさい。
โอเคครับหลังอากาศปิดได้แล้วก็ปล่อยให้อากาศเล่นไปครับ เรียบร้อยครับแว็กโดน ต่อไปครับอาไค กลางอติลึกๆเลยนะเพราะว่าอาจจะไม่ทันนะครับ หลอดฟรีนะเพราะว่าอาไคเขาตุยไปแล้วนะครับ
凍てついた大地に身を捧げよ。
คือถ้าป่าเขาตุยแล้วพยายามรีบเอาหลอดถ้าหลอดเกิดนะครับ เดี๋ยวเรามาทำเลนบนนะครับเพราะว่าไม่มีใครทำเลนนะ ซึ่งการทำเลนเนี่ยสำคัญมากนะครับทำให้เราขึ้นบ้านเขาได้ค่อนข้างง่ายนะ
遠い日の記憶は今でも氷の中で暖かく輝いています。氷の力を感じます。再び眠りにつきなさい。
ก็การทำเลนคนเดียวก็น่ากลัวนะครับถ้าเป็นตัวบางๆนะ
氷の美しさは永遠。
ถ้าจะให้ดีก็เป็นตัวละครที่ movement เร็วๆหน่อยนะครับเคลื่อนที่เร็วๆหน่อยนะมาทำเลนนะมันจะค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ไว
行きましょう。
โอเคซิวาน่าเขาตัดเลนเราแล้วนะ
雪がすべてを覆い尽くす前に。
แบบไม่ต้องไปต่อนะครับ น่าจะพยายามไม่ให้ขึ้นบ้านแบบ3ทางนะ แล้วเราไม่ได้เลี้ยงคีย์ไปด้วยนะครับ
ノスガルの息吹は遠い過去のささやき。
ได้นะ
凍てつけ！
สวยครับ เราเปิดไวเลยนะเพราะว่าซิวาน่าเขาอยู่บนด้วยครับแล้วเขาดันสุดไง เรียบร้อยครับ แว็กจะกลับนะล่าง เหลืออาไคกับแว็กครับ2ตัว ต่อคีปมาครับ2ทางนะ เพราะอีกทางนึงโดนซิวาน่าเขาเคลียร์แบบสุดไปแล้วนะครับ
氷雪の裁き。
อาไคตาย
永遠の冬をあなたに。
ต้องให้อากาตีครับ สวยครับ GG ต้องบอกซิวาน่าคือเขาเอาสุดเกินไปนะจังหวะนี้น่าจะกลับมากันนะครับ และอาไคเขาไม่น่าไหวอยู่แล้วนะเพราะว่าเรื่อง item ด้วยนะเราก็ไม่ใช่เบาๆกันนะครับอากัสมีของนะครับเรามีของนะก็แรงนะอาคายยืนแป๊บๆก็เจ็บแล้วนะครับไม่งั้นคืออย่างเดียวคืออาคายต้อง ulti ไถ creep ออกนะให้ศัตรูเขาตีบ้านไม่ได้นะครับตอนนี้เรายังไม่เสีย passive เลยนะเพราะว่าศัตรูนี่ล้วงเรายากครับต้องบอกอย่างนี้นะแล้วเมื่อกี้คือจะเสีย passive อยู่แล้วนะครับแต่ด้วยความที่มีเอเตนะคอยฮิวให้เรานะตอนนี้ค่า7นะครับตาย0แล้วก็ assist 15นะ ทำ damage ไป 66,000นะครับตีป้อมไป 3,600นะแล้วก็แทงไป 34,000นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.